กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ยโสธราศิริภาประภากรนะคะ พระพุทธศาสนากับสันติภาพเนี่ยบางท่านก็อาจจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้วนะคะก็อาจจะเกิดความสงสัยหรือไม่หรืออาจจะเกิด การตีความไปต่างๆหรือไม่อย่างไรนะคะ อาจารย์มองเห็นว่า ประโยคนี้เรื่องนี้หรือวิชานี้มีความสำคัญเป็นนัยยะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อโลกนี้อย่างมาก เพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยนะคะเรียกร้องสันติภาพ เรียกร้องความเท่าเทียมเรียกร้องอิสรภาพและสิ่งที่จำเป็นที่สุดของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เลยแต่ละประเทศที่มีความต้องการที่อาจารย์มองว่าถ้าประเทศไหนมีความจำเริญรุ่งเรืองด้วยศีลธรรมแล้ว ประเทศนั้นนะคะจะเอิบอิ่มไปด้วยอิสรภาพความเป็นมนุษย์ที่เสมอภาคกัน ไม่มีการกดขี่ไม่มีการข่มเหงไม่มีความทารุณ ไม่มีความโหดร้ายไม่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ นะคะไม่มีการ เขาเรียกว่าตัดสิทธิ์ริดรอนในความเป็นมนุษย์ของคนคนหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ไม่ว่าแต่คนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม เขาจะมีศักดิ์และสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์ ทุกประการเทียบเท่ากับเราทุกอย่าง นะคะเทียบเท่ากับเราทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าแต่ใครก็ตามที่เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ว่าเราเป็นคนผิวขาวแล้วคนผิวดำมาบอกว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ไม่ได้เพราะเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมีความรู้สึกมีจิตใจ มีความต้องการสุขและก็ ไม่ชอบความทุกข์เหมือนกัน เวลาเอาเขาไปตีเอาเขาไปเฆี่ยนเขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยน้ำตานองหน้าเหมือนกันเรายังไม่อยากเจอแบบนั้นเขาเองก็คงไม่อยากเจอแบบและสัตว์โลกทุกหมู่เหล่าก็ มีความต้องการแบบนั้นเพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตและจิตใจ ดังนั้นอาจารย์จึงมองว่าพระพุทธศาสนากับสันติภาพเนี่ย มีความสำคัญและมีความจำเป็น ที่เราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญอย่างมากเราจะไม่ให้มาให้ความสำคัญแต่เรื่องของปากท้องอย่างเดียวเคยเห็นคนรวยที่รวยล้นฟ้าแต่ไม่มีความสุขไหมคะ ขาดอิสรภาพทางจิตขาดความสุขทางใจ เพราะสุดท้ายทุกคนเวลากินอิ่มนอนหลับแล้วเขาก็ต้องการความสุขทางใจแต่บางคนกินอิ่มนอนหลับมีเงินมีทองใช้แต่ทำไมเขาไม่เคยมีความสุขเลยบางคนภาวะผวา กลัวคนจะมาฆ่าตลอดบางคนเป็นโรคจิตโรคประสาทมีเป็นโรคซึมเศร้าผูกคอตายฆ่าตัวตายกินยาตายต่างๆมากมายหลากหลายเหลือเกินนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้เอง มันเป็นสิ่งที่เราขาดหลักธรรม นะคะเราขาดหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาและเราก็ไม่รู้ว่าพุทธศาสนาสร้างสันติภาพใดๆบ้างนะคะดังนั้นเรามาดูกันว่า นะคะพระพุทธศาสนาเนี่ยคืออะไร นะคะ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาสอนโดยพระพุทธเจ้า มีหลักสำคัญคือการเข้าใจความจริงของชีวิต และการลดความทุกข์ของมนุษย์นะ ผ่านการปฏิบัติ ด้วยหลักคำสอนสำคัญเลย ด้วยหลักคำสอนสำคัญเลยคือหนึ่งอริยสัจสี่ อริยสัจสี่มีอะไรคะทุกข์สมุทัย นะคะนิโรธ และมรรค และ ศีลสมาธิปัญญา การประพฤติชอบควบคุมใจและมีปัญญาเห็นความจริง พระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ ไม่ได้เน้นการใช้กำลังหรือความรุนแรง แต่เน้นการรู้จักตนเองการควบคุมความคิดและการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นอย่างสงบ และข้อที่สองสำคัญมากเลยคือสันติภาพคืออะไร สันติภาพคือความคือสันติภาพเนี่ยหมายถึงสภาพที่ปราศจากความขัดแย้ง